สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาร์คาวเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ เดี๋ยว นี่ขอเป็นคลิป สั้นๆแบบพวกวิชา ง่ายๆก่อนอย่างหายตัว หดตัวเนี่ย วิชามันต้องเรียกวิชานะ ดัดกระดูกปะ <laughs> เมื่อก่อนเรียกถูกอยู่เลยลืมเฉย เดี๋ยวผมต้องไปลองตัวคลิปบอสตัวนักฆ่าเดี๋ยวผมขอลองสู้กับตัวนี้ก่อนเดี๋ยวทำคลิปด้วยแต่คงไม่ได้ ทำอะไรมาก เพราะเดี๋ยวต้องนั่งทำของก่อนของผมยังไม่ถึงเลย ยังขาดนี่อยู่เลยครับของในตัวผมยังขาด ส่วนเนี้ยยังใส่ไม่ได้เลยอ่ะยังขาดตั้ง20แต้ม ต้องมานั่งเก็บแมลง เหนื่อยเลยบอกเลย โอเค วิชา กระดูกยืดได้หดได้ <laughs> ก็มาตรงนี้นะครับ ตรงเรือนจำตรงนี้ แล้ววิ่งมาที่คนนี้นะครับ หลังจากนั้นจะเข้าในเรื่อง เขาจะโชว์วิชาให้ดูก่อนทีหนึ่งมั้ง นี่ เดี๋ยวจะโชว์วิชาให้ เราจะกดอีกทีตอนนี้นี่มั้ง ตอนกลับตัวใหญ่ ปึ๊บเรียบร้อยได้ละ จากนั้นคุยอีกรอบนะครับ ก็จะได้วิชามาแต่ไฟยังไม่เสร็จนะ ผมแนะนำให้เฟซมาใส่สักที่หนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ ปึ๊บ แล้วเขาจะให้เราตรงนี้ใช่ไหม กดเลข4ให้กดใช้วิชา อ๋อเลข3ด้วย <laughs> กดใช้วิชานะครับ ปึ๊บเขาจะบอกว่าเราจะใช้วิชาเนี่ย เข้าที่แคบๆเล็กๆได้ มันมีของให้เก็บอยู่ ปึ๊บ กด F ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วคนนั้นเขาจะจุดล่อเจ้าหน้าที่ให้ เราวิ่งไปทางนู้น กด dash ไม่ได้นะมันได้แค่วิ่งเฉยๆแล้วจากนั้นเข้าครั้งนี้นะครับ ปึ๊บ เราคุยกับคนนี้ ให้กุญแจไป จริงๆเรามีถามจะทำไมถึงเข้าไปอยู่ในคุกแต่ผมอ่านตรงนี้ไม่ออกไงเลยไม่แปลไม่ได้นี่มันมีถามอยู่ ทำไมเข้าอยู่ในนั้น ไปเลยก็ได้นะใครไม่อยากฟังเรื่องราว แล้วตรงนี้มันจะยัง เอาของมาส่งได้นะซึ่งของพวกเนี้ยมันจะซ่อนอยู่ตามแมปนะครับ แต่เราเดิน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 ไปอ่ะเราจะรู้เพราะว่า มันจะโชว์แผนที่ถ้าใครเล่นโหมดธรรมดาใช่ไหมมันจะโชว์แผนที่ มันจะโชว์แบบเนี้ยแต่ว่ามันจะชอบอยู่ในที่แคบเงี้ย แล้วเราต้องใช้วิชาหดกระดูกเข้าไป แต่นี้ไม่น่ามีมั้ง แต่จำได้ว่าตรงนี้มีที่หนึ่ง แต่ตรงเนี้ยมีอยู่อันหนึ่งผมจำได้ ตัวอีกอันผมยังไม่ได้ดูเลยอะไร อ๋อหนูกับไอ้นี่ทอง ยังไม่หาไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนใครรู้ก็บอกได้นะ โอเคชานี้คงมีแค่นี้แหละ ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันครับ